Thailand Department of Learning Encouragement Ministry และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ I am honored to welcome event today. พนมสุทธิฤทธิ์ Huawei Partner in collaboration with the Department of UNESCO และ Huawei นะคะเล็งเห็นถึงความสำคัญของรับมือกับสภาวะโลกร้อน ผ่าน สาม ประเด็นหลักค่ะ ก็คือโรงเรียนสีเขียวลดผลกระทบบัสเป็นกลไกการขับเคลื่อนโครงการ นี่จะเป็น
สวยเหลือเกินก็รำตามหลังบ้านเรามาบ้านขอรำด้วยคนขอเชิญผิดงามคำทุกวงผู้รำร่วมวงด้วยสีขอเชิญร่วมกันรำวง เขาเพิ่มเขารำออกหน้า
ถัดมาคือสีกะอา
เท่าเทียมด้านทักษะดิจิทัลให้แก่เยาวชนและประชาชนในพื้นที่ห่างไกลชุมชน
Testimony to our work and collaboration. I'm truly grateful to stand before you today.
And the local community has shown our inclusion. Specifically, the Green Education Projects is uh, delivered to the last four three years.
ดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้ Huawei Digital Bus เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนโครงการ และขอขอบพระคุณที่ให้โอกาส กรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้เป็นหน่วยงานนำร่อง ในพื้นที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกเป็นแห่งแรก ของประเทศไทยตามโครงการดังกล่าว การรับมือกับสภาวะโลกร้อน และชุมชนสีเขียวอาทิ การมีแหล่งน้ำสะอาดพร้อมใช้ Water Security พลังงานสะอาด Clean Energy การผลิตพลังงานชีวมวล Biomass Production และการ
เปิด โครงการความร่วมมือ UNESCO Huawei Project Supporting Green Education and Schools in Thailand หรือโครงการสนับสนุน
ตาคลีและอำเภอองครักษ์มีประชากรกว่า สองแสน คน กรมส่งเสริมการเรียนรู้ มีหน้าที่ในการจัดส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ให้ผู้เรียนทุกเพศทุกวัย
ตบมือด้วยนะคะ And now the launch of UNESCO Huawei project Support and School in Thailand is officially commenced. Congratulations.
นะคะ ไม่ทราบว่าข้างในฉลอมเขาเรียกฉลอมไหมคะใช่ค่ะ ขอเสียงปรบมือค่ะ ขอบคุณนะคะนายกนะคะจากอำเภอองครักษ์นะคะว่าขอบพระคุณมากๆนะคะ วันนี้ก็คนรุ่นถัดไปนั่นเองค่ะ With that.